สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวพอร์ตลงทุนของเรานะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องของการ วางแผนชีวิตการพัฒนาตัวเองนะครับ ก็ เราลงทุนมาได้สักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดู นี่คือหน้าตาของพอร์ตลงทุน ของเรานะครับ ซึ่ง ใช้ระยะเวลาลงทุนประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ ก็พบว่า พอร์ตโตขึ้น สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็มีขึ้นมีลงนะครับ การลงทุน มันมันก็ confirm ไม่ได้นะครับ มันก็มีขึ้นมีลง ส่วนว่าซื้ออะไรเป็นสัดส่วนเท่าไหร่บ้าง ก็ตามหน้าจอเลยครับ มี Google นะครับ มี Meta นะครับ ที่เขาเป็นเจ้าของ Facebook แล้วก็เป็นเจ้าของ ไอ จี นะครับ WhatsApp นะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็มี Microsoft นะครับ แล้วก็มี Amazon นะครับ เกือบจะพูดว่า Amazon Amazon <laughs> นะครับ แล้วก็มี เจ อี พี คิว เจ อี พี คิว ก็ติดไว้นิดๆหน่อยๆ จะขายทิ้งแล้วแหละ นะครับ อืม ไม่ ไม่ชอบเท่าไหร่ละ อืม ก็จะถือไว้ ไม่กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็จะเป็นหุ้นรายตัว เป็นไม่ ไม่ใช่กองทุนเนาะ เป็นหุ้นรายตัว ก็จะขาย เจ อี พี คิว แล้ว ถือไว้แค่ สี่ ตัวนี่แหละนะครับ เป็นการลงทุนแบบ ง่ายๆ ไม่ซับซ้อนนะครับ ก็คือ มีเงินเข้ามา ก็เงินเดือนนะครับ มีเงินเดือนเข้ามาแล้วก็ ลงทุนเลยนะครับ ก็ทยอยลงทุนไปนะครับ แบบนี้ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรมากมาย นะครับ แต่ว่ามันมีชื่อเรียกอยู่ว่ามันมีชื่อเรียกการลักษณะของการลงทุนแบบสม่ำเสมอแบบเนี้ย เรียกว่า ดี ซี เอ นะครับ ดี ซี เอ นะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ความชอบนะครับ ก็คือนั่นแหละตามสัดส่วนของพอร์ตที่ถืออยู่ คือชอบ Google ไล่ลงมาตามลำดับชอบ Meta นะครับ Microsoft แล้วก็ Amazon นะครับ คือ สี่ หุ้นเนี้ยเป็นหุ้นเทคนะครับ สี่ หุ้นนี้เป็นหุ้นเทคตามความชอบ ส่วนตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนก็ ลอง ลองเลือกสรรดู แต่สำหรับเราแล้วเนี่ย อันนี้คือความชอบส่วนตัวนะครับ ไม่ได้บอกว่า ไม่ได้แนะนำให้ซื้อตามนะครับ เนาะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ไม่สามารถ confirm ได้ นะครับ ไม่สามารถการันตีได้ว่ามัน จะบวกหรือจะลบยังไงนะครับ ลองพิจารณากันดูนะครับ อันนี้ก็เป็น เอามารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ว่า หนึ่ง ปีนี้เนี่ยนะครับ ผลประกอบการมันก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะนะครับ ซึ่งในหน้านี้บอกอะไรบ้าง หนึ่ง ยู เอส ดี เท่ากับ สามสิบสองจุดสี่สอง บาทไทย หนึ่ง เหรียญสหรัฐนะครับ เท่ากับ สามสิบสอง บาทจุดสี่สิบสอง สตางค์นะครับ ก็เงินบาทของเราก็ค่อนข้างแข็งนะครับ เงินบาทของเราแข็งเป็นสายแข็งอยู่ตอนนี้นะฮะ ซึ่งข้อดีก็คือเรา เรา เราเอาเงินบาทของเราในจำนวนที่น้อยเนี่ยนะครับ ไปแลกเงิน ยู เอส ได้เยอะนะครับ แต่ถ้าเงินบาทเรา แต่ว่ามันจะเป็นผลเสียกับเวลาเราจะแลก อ่า แบบเงินบาทแข็งเนี่ย มันจะใช้จำนวนเงินที่น้อยกว่าในการแลก หนึ่ง ยู เอส นะครับ แต่ถ้าเงินบาทอ่อนเราจะใช้จำนวนเงินที่เยอะกว่าในการแลก หนึ่ง ยู เอส นะครับ หวังว่าคงไม่งงนะ บางทีพูดไปพูดมาเดี๋ยวผมงงเองนะครับ เนาะ อืม ซึ่งแอปพลิเคชันที่ใช้ในการลงทุนนี้เนี่ยนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Dime ดี ไอ เอ็ม อี นะครับ ใช้ง่ายมากเลย แค่มี ห้าสิบ บาทนะครับ เริ่มต้นลงทุนได้แล้วครับ แค่ ห้าสิบ บาทนะครับ ลงทุนในหุ้นระดับโลกด้วยที่เราชื่นชอบนะครับ อืม อันนี้เป็นพอร์ตของวัน วันนี้วันที่ สิบเจ็ด วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะครับ อ่า สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เนาะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบสอง นาทีนะครับ เผื่อว่าใครเข้ามาดูย้อนหลังนะครับ ว่า เอ้ย พอร์ตนี้มันวันไหนวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ อืม ก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อแบบ เอ้ย เป็นแรงบันดาลใจหรือว่าใครที่ลงทุนอยู่แล้วก็มาแชทพูดคุยกันได้ว่าชอบหุ้นตัวไหน หรือลงทุนในแอปพลิเคชันไหน บางคนก็อาจจะเป็นวัยรุ่นคริปโตนะครับ แต่ว่าเรายัง เอ่อ ยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญในเรื่องของคริปโตก็เลยยังไม่ได้ไปแตะตรงนั้นนะครับ ก็ เอ่อ วนเวียนอยู่กับการลงทุนในหุ้นก่อนนะครับ ลงทุนง่ายๆแบบลูกทุ่ง ดี ซี เอ นะครับ ลงทุนทุกๆเดือน <laughs> ทุกๆเดือน ทุกๆเดือน ไม่ได้ดูกงดูกราฟอะไรมากมายนะครับ คัดหุ้นที่แบบว่าเป็นเบอร์ เบอร์ต้นๆนะครับ แล้วเราก็พอจะรู้จักสินค้าเขาอยู่บ้างแบบเนี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้มารีวิวให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็ครั้งแรก อี พี แรกใน YouTube วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ ผ่านไปเกือบไตรมาสที่สามแล้วนะครับ ก็ผลประกอบการก็เป็นแบบนี้นะครับ แค่นี้ก็ได้เป็นนักลงทุนแล้ว บางที ห้าสิบ บาทก็ ก็เป็นนักลงทุนได้แล้วนะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปไว้ประมาณนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ Vlog ถัดไป วิดีโอถัดไปนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกัน กดไลค์ กดแชร์ถ้าชอบเนื้อหานะครับ สวัสดีครับ